สวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสงทองไลน์ซาวด์ครับวันนี้มาที่ร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์อำเภอนางรองนะครับ ร้านจานเบน มาดู มีอะไรบ้างวันนี้ ไหนลูกพี่ใหญ่เขา
อยู่ข้างในครับ
โอ้ เป็นไงเห็นไปเที่ยวมาหลายสนามแล้ว เห็นไปเที่ยวมาหลายสนามแล้วเป็นไงครับ <laughs> พอดีลูกค้าเขาถามว่ามีวอย JB 1800ของ MP บ้างไหม วอยลำโพง18 นิ้ว
มันมีเป็นเบอร์ครับ
เป็นเบอร์ใช่ไหม
ต้องเอาเบอร์ ผมเบอร์อะไร
อ๋อ
วัดเบอร์มา
พอดีเมื่อเช้าเขาโทรมาอยู่โทรมาว่าเบนไม่รับโทรศัพท์ก็เลย ว่าแวะเลยแวะเข้ามาดูด้วยพอดี นี่โอ้ แหละวันนี้เขามาในตลาดก็เลยแวะมาดูให้ พี่น้อง แต่ละคนครับ โอ้ ไกลออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อคนไหนอยากได้อะไรก็ เตรียมได้รับงานกันแล้วเนาะออกพรรษา เพียบเลยครับ จุดสองได้ เนี่ย นี่ ผมก็อยู่ในตัวอำเภอรองเลยครับบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง X32 แลบ โอ้นี่ไงวอย ครับนี่วอยลำโพงใครต้องการนะครับตัวนี้ มีครับนี่แต่ต้องมาเทียบเบอร์เอาครับ อันนี้เป็นของชาเลนเจอร์ครับนี่ตัวนี้ วอยลำโพงตัวนี้ครับนี่ชาเลนเจอร์ ลวดจะเป็นลวดเมนครับนี่วอยเขา ของชาเลนเจอร์นะครับนี่ส่วนนี้จะเป็นสไปเดอร์ แล้วอันนี้นี่ก็มีครับนี่ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้หรือเปล่าเนาะที่ลูกค้า ถาม เมื่อเช้าจะไปใส่ NPE JB 1800ครับนี่ ดอก อันนี้ PR แม่เหล็ก1ก้อน18 นิ้ว 3,100 บาทครับ นี่พี่น้อง อันนี้สองอันนี้ ตัวนี้หนากว่าเลยนี่ ตัวนี้จะหนากว่านะครับเนาะ ตัวนี้จะ บางกว่านิดนึง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กสองก้อนนะครับ PR ส่วนนี้ไอบ้าครับเนี่ยพี่น้อง ราคาคอยโทรมาสอบถาม อาจารย์เบนเอาเองนะครับเด้อ แล้วผมจะทิ้งเบอร์โทรไปให้ด้านล่างคลิปเนาะ อาจารย์เบนกำลังขายของอยู่ก็ไม่อยากรบกวนเขาเท่าไหร่เนาะ ตู้ เทียบเลย ตู้เบียด โอ้ XR 18นี่ครับ XR 18ของ บาเรนเจอร์ เบน XR 18ของบาเรนเจอร์นี่เท่าไหร่ ฮะ อ๋อ 24,000ใครหาเลยพี่น้อง เบนก็กำลังติดลูกค้า ครับมิก S 900 S 1200ตัวทนเลยเด็ดตัวทนโอ้ตัวนี้ใช้ทนจริงเลยนี่ ผมเคยใช้นะพี่น้องรุ่นมึงเนี่ยไม่มีเสียจริงๆครับผมยอมมัน ใช้นานเนี่ยไม่เคยมีปัญหานะครับรุ่นนี้ รุ่นไฟเสียงนี่ไฟเฉียงมัน <laughs> แล้วผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้2004ครับ ตอนผมใช้
มาใหม่มาใหม่ทับเนี่ย
ไหน
งาม
อ๋อนี่นะ
งามเลยนี่ไอ้6,000 กับ 9,200ทับตัวนี้22,000ครับ
แผ่นเท่าไรครับเนี่ยถามเลย
สภาพไม่เยี่ยมเลย
9,200ว่ะ
อันนี้28,000
มาใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่ครับสวยๆแต่ละหลัง อันนี้พี่น้อง ทับ i 6000นั่น อย่างงามเลยครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเจอด้วยครับเด้อ พี่น้องนะอยู่ใกล้ๆเขตเนี่ยก็แวะเข้ามาเล่นก็ได้ครับไม่ต้องรู้อาจารย์เบนอยากได้อะไรก็สั่งแกเอา มีหมดครับนี่เสียงกลาง อันนี้อาจจะเป็นตู้หน้าเวทีเนาะ ไอเรื่องราคานี่พี่น้องคอยถามมาเองนะครับเด้อ บางที ผมบอกไปบางทีก็แล้วแต่ช่วงผมบอกไปก็อาจจะไม่ถูกมั่งไงบ้างนะครับเนาะ แล้วก็แกก็ ติดหน้าร้านบ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยอยากรบกวนแกเนาะ นะครับ สวย ตู้เบสเนาะตู้ CL เนาะเบส CL นี่ตู้แบบ ใช้ ในศาลาใน อันไหนก็ได้ครับง่ายๆมีอยู่นี่ครับซ้ายขวา ง่ายดีครับมีตัวปรับตัวอะไรหมดเลย อย่างงานอเนกประสงค์อย่างในศาลาประชุมไว้หน่อยๆนี่ครับเนี่ยใช้ตัวนี้ก็ดีครับ ส่วนจะเป็นแจ็คนี่ครับ แจ็คหลายๆอย่าง แล้วก็ network นี่ครับ เข้ามาเรียนมหาลัยครับถ้าไม่เห็นพี่น้องเข้ามาในเขตนางรองก็ถ้าวิ่งมาจากบุรีรัมย์ก็วิ่งมาเส้น นางรอง ปะคำพี่น้องก็สังเกตง่ายครับเจริญสุขโฮมพลัสเห็นป้ายเจริญสุขโฮมพลัสตรงไหนก็ นี่ครับร้านอาจารย์เบนหรือร้านมิกมิวสิก บุรีรัมย์อำเภอนางรองครับร้านก็อยู่ในนามตัวอำเภอนางรองเด้อนี่ไม่ เฟิร์สแอมโปร FB9D ครับตัวแรง ของใหม่แล้วครับเนี่ยแกะกล่อง โอ้อาจารย์เบนกำลังติดของให้ลูกค้าครับ โอ้รับซ่อมด้วย กำลังซ่อม ครับ อาจารย์เบนกำลังจูนคอร์สให้ป่ะ จูนให้ป่ะ
ลองเครื่องเล่น
ลองตัวไหน นี่ กำลังจูนให้พร้อม อ๋อตัวนี้ใช่ไหมนี่ชื่อตัวไหนอาจารย์เป็นจูนให้เขาตัวไหนตัวเนี้ย
แม่น
สื่อพร้อมจูนพร้อมเลยโอ้มาตรฐานเนี่ย ตู้ MC อันนี้เขาเรียกออเดอร์อะไรออเดอร์4เองเนาะ ใช่ไหม ครับพี่น้องสังเกตได้ง่ายครับร้านจันเป็นก็อยู่ติดถนนเส้นหลักเลยล่ะครับเส้นประคำนางรองถ้ามีมาจากประคำก็ จะเข้านางรองก็มองสังเกตเจริญสุขโฮมพลัสครับ นี่ครับร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์ครับอำเภอนางรองอ่ะ แต่อยู่ในตัวอำเภอนางรองครับ ผมว่าเขามาเลยนะแกเรื่อยครับ เพราะว่าแกอยู่ในอำเภอเดียวกันแหละประมาณผมก็ไม่ไกลจากร้านอาจารย์เบนนะครับเนาะ นี่ครับนะขอบคุณพี่น้องที่ช่วยติดตามรับชมคลิป นะครับเนาะแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อแล้วคลิปหน้ามีอะไรดีก็ถ้าพี่น้องรู้ดีก็ใกล้ออกพรรษานะพี่น้องเนาะรีบซื้อรีบหาเด้อเครื่องเสียงช่วงนี้กำลังถูกนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันติดตามนะครับ